สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ใบนี้ สีสวยไหมครับ ไม่ใช่สายพันธุ์จากต่างประเทศอย่างไรนะครับ เป็น นกขมิ้นครับ ใบเหลืองเหมือนนกขมิ้นจริงๆนะครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อน อันนี้เหลืองแก่เข้ม พร้อมที่สลัดนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ไหวก็น่าจะ ลาจากโลกนี้ไปนะครับ นกขมิ้นนะครับพันธุ์นี้ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจาก บูรพาพันไม้นะครับ บูรพาพันไม้ ท่าใหม่จันทบุรีนะครับ ซื้อมาเป็นคู่แข่งหมอนทอง หมอนทองปีกว่า นะครับ ต้นนี้ โทรมนะครับตัดยอด เพิ่งจะเห็น ยอดสวยๆอวบๆก็ครั้งนี้แหละครับ ทุกครั้งก็ ยอดเล็กๆนะครับ สั้นๆหยิกๆมีเชื้อราชมพูเล่นงานด้วย ตอนนี้ดินไม่ดีครับดินขาดแร่ธาตุ เนื่องจากเขาเป็นที่ เป็นกองไฟเก่านะครับ ช่วงบุกเบิกปลูก สวนทำสวนใหม่ๆนะครับ แต่ก่อนก็เป็นสวนมันสำปะหลังนะครับ ช่วงนาตาปีก็เปลี่ยนมาเป็น สวนผลไม้บ้างนะครับ ก็เผาพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรแถวนี้ตั้งนานนะเผาอยู่กองนี้หลายปีมาก แร่ธาตุคงจะหายไปนะครับ ทำให้ตรงนี้ ทุเรียนตรงนี้ไม่โตนะครับ ไม่ว่าจะปลูก ก่อน หรือจะปลูกมาเป็นคู่แข่งนะครับ ดูท่าทางแล้ว หมดอนาคตครับ เราดูต่อไปครับ ไม่ทำอะไรครับ ปล่อยให้เขา ฟื้นรักษาตัวเองให้น้ำ นะฮะ เต็มที่เดี๋ยวจะเอา ปูนขาวเปลือกหอยนะครับมา โรยปรับสภาพดินนิดนึงนะครับ ปลูกแบบบ้านๆเลยนะครับต้นนี้นกขมิ้น เขาว่าอร่อยนักอร่อยหนานะครับ ก็ลองดูว่าจะอร่อยไหม นะครับ เป็นราชมพูนะครับ ราชมพูราส้มเนี่ย บ่งบอกถึงสุขภาพไม่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับให้ธรรมชาติบำบัดผมนะครับ ไม่รู้จะใช้สารเคมีอะไร ไม่รู้ไม่ใช้นะครับ ตายก็ปลูกใหม่ เดี๋ยวจะเอานกขมิ้นเนี่ยมาปลูกอีกทีครับ ดูที่มันจะได้กินไหมนกขมิ้นนะครับ ถ้าไม่รอดนะ ถ้ารอดก็แล้วไปถ้ารอดก็ได้กินลูกถ้าไม่รอดก็จะมาปลูกใหม่ครับ หมอนทองก็ ทำท่าจะดูดีหน่อยนะครับ โอเคครับผม แนะนำติชม ได้นะครับ จะรอดหรือจะไม่รอด นกขมิ้นเหลืองแก่ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ